ดัมนะครับ ลูกค้าดัมจะเป็นดัมสี่ตันนะครับ เป็นดัมสี่ตันยกหกตันนะครับหกถึงแปดตัน โครงสร้างจะเป็นรางน้ำหน้าห้านะครับ เสริมด้วยสามนะครับ ข้างบนจะเป็นสี่นะครับ เสริมด้วยสามนะครับ รางน้ำหน้าสี่เสริมด้วยน้ำรางน้ำหน้าสามนะครับ เปิดข้างได้ทั้งสองข้างครับ แล้วก็มีฝาท้ายเป็นระบบฝาดนกแก้วนะครับ ตอนนี้ทางร้านก็กำลังเดินทางนะครับ ส่งให้กับลูกค้าจังหวัด ตากนะครับ อำเภอ ท่าสองยางนะครับ เป็นสาลี่ดำนะครับ ขนาดสี่ตันนะครับ ยก หกถึงแปด ตันนะครับ ตัวนี้จะส่งมอบให้กับลูกค้าจังหวัดตากนะครับอำเภอท่า สองยางนะครับ อำเภอท่าสองยาง ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ส่งของให้ลูกค้าอย่างปลอดภัยนะครับ เป็นสาลี่ดำขนาด สี่ตันนะครับ ยก หกถึงแปด ตันนะครับ ตอนนี้ก็
ทดลองดำนะคะ